กินเพิ่นมา โอ้เออ
ดูบรรยากาศ
ตอนนี้เรามาทุ่งนาเรานะคะ ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ มานะคะซ้อนสีซ้อนสีมานะคะ ขับช้าๆนะคะ ไม่เป็นไรเนาะไปนาเรา บรรยากาศดีดีลมหนาวนะคะ ลมหนาวนะลมเย็น มาอินดี้ทุ่งนานะคะ ยายยายลืมไปแล้วว่าชื่ออะไรมั่งนะ ลูกนางเอกอ่ะ ดึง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 
ตาขวาแล้วก็
ดึงดึงดึง
ตาแต้มแล้วก็ ควายก็สบายแก้วสีทองก็ลำแรงแล้วก็วัวก็อีกตัวนึงก็คือออมสินหรือว่าวงเล็บตาเรือ
ตาเหลือก ลงลงครับพี่น้องลงสอนสี
โอ้เต็มเป็นตั้งแต่เลย
สอนสี ใช่ไหม
โอ้พันตาก
สอนสี เนี่ย
อุ้ย
แบบนี้นะ
ออกมาเป็นควัน
เอานี่เขาจี้ไผสิกินก็กิน
ไหน
กินข้าวจี่รองท้อง
นี่คือร่องรอยที่น้องชบาแก้วทำนะคะ
น้องลอยชบาแก้ว ชบาชบานี่คือชบาแก้วนะคะชบาแก้วไปดึงฟางดึงฟางลงมากินอะไร ปวดฉี่ไปฉี่สิ เมื่อกี้หนูไม่เข้าห้องน้ำอ่ะ
ปิดไฟแล้วนะ
เมื่อกี้หนูไม่เข้าห้องน้ำนี่
เดี๋ยวเด็กเด็ก เอามา
เออ
มันมันน้อง มันน้อง มาปิดไฟก่อน
ต้นต้นมะละกอนะคะ อุ้ยนี่คือน้องสองตัวนะคะ ตัวนั้นเป็นของน้องเอกใช่ไหม
ได้แล้ว
ที่ซื้อมานะคะตัวเล็กตัวเล็กเนาะเปรียบเทียบกับ
แม่หมอน
แม่หมอนนะคะเปรียบเทียบกับแม่หมอนนะแม่หมอนตัวใหญ่มากนะคะ
แม่หมอน ให้กินลำด้วยกันนี่
กินลำด้วยเหรอ
ใช่แม่เพิ่นบ่อยากดอกลูกเพิ่นสัตว์ของแม่เพิ่น
เออ
ใช่ไหม
อันนี้ลูก
ชื่อว่าแก้ว
อันนี้คือชบาแก้วนะคะชบาแก้วที่น้องนินให้มานะคะให้ให้น้องเอกมาเลี้ยงเนาะ ชบาแก้วกับแม่หมอนทองนะคะ แม่หมอนทองใหญ่ยาวมากนะคะแม่หมอนทองนะ สวยมากนะคะ หมอนทองจ้า ยายนินฝากความคิดถึงมาหาหมอนทองเด้อ ชบาแก้ว ชบาแก้ว แม่นินแม่นินฝากความคิดถึงมาถึงชบาแก้วนะ
มันมาตึงหูแนมไอ้ยมันตึงหู
เออ แม่นินแม่นินรู้จักแม่นินไหมลูก
ตั้งแต่ยายนี่มาบ่อันนี้ที่มือมาก็วนก็ว่าอยากออกขนาดมาจะเศร้ากว่านี้ก็ยังอยากออกเนาะพี่
โอ้ย บ่
นี่เฉย
วันนี้เฉยนะคะ ตาแต้มทุกตัวนะคะ ควายน้องนินตาแต้มทุกตัวนะคะ อันนั้นตัวนั้นตัวนั้นน่ะเล็กกว่าชบาแก้วนะคะตัวที่น้องเอกซื้อมาเนาะ ตัวที่น้องเอกซื้อมาเนี่ยเล็กกว่าชบาแก้วนะคะ
ตัวพี่เอกซื้อคำแพง
คำแพงนะคะน้องคำแพง ตัวเล็กนะคะคำแพงนี่กี่ขวบแล้วยาย
นะแม่ ปัญหามันจะปวด
โอ้คำแพงกับสองปีแล้วเนาะ
คำแพงสองขวบ
แต่อันนั้นใหญ่กว่าตั้งเยอะเลย
ตัวเล็กนะคะตรงนู้นก็จะมีมีควายนะมีวัวนะคะมีวัวนะอยู่คนละคอกนะ
ขนาดตัวนั้นยังไม่ถึง
กั้นให้คนละคอกนะคะ หมอนทอง หมอนทองจ้า น้องน้องเอมหลบมาลูกหลบมาให้ยายเอาออก หลบก่อนหลบก่อนให้ยายออกคอก
พี่เอกยายสิต่อเชือกแล้วต้องไปแก้ตรงนั้นยายเอาเชือกนั้นมาเปลี่ยนออกมามาหมอนทองเป็นหมอนทองมาพี่ อีนอนตัวนี้ไป
ได้ถอยนะระวัง
หมอนทองน้องนินนะน้องนินหมอนทอง
แม่หมอน ไปไปทางหยาไป
พูดลูกไม่ต้องพูด อ่าทางนี้ยังหวานมา
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
<laughs> เอมแลนหนีไปตั้งคุณแล้ว
มาทางพี่แม่หมอนแม่หมอนมาพี่
<laughs>
นี่แม่ลูกมันไปถึงมันออกไปถึงก่อน
อ่ะงอเทียวเดียวหลุมมาเลย
เออ
เอาหนู
ทางนั้นเพิ่นเห็นเขาออกนะคำคำแพงเห็นเขาออกก็อยากออกได้ง้อง้อง้ออยู่นั่น
พูดเชือกพูด
แม่หมอนทองนะคะแม่หมอนทองอย่างสวยเลยเด้
แม่หนูเอาแม่หมอนก็ได้
แม่หมอน
ไม่นอนเราไป
เนี่ยแง่แง่ตามตามแม่ไปเลยนะคะ
ยายไปเอากาแฟ
ไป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 
โอ้ยโอเคนั่นยาย
ไปลูกไปไป
ก่อนได้เลยบ่
ตัวนี้ก็เป็นของของแบบนี้
ไปลงไปหนูเดินลงไป
คำแพงเห็นเขาออกก็อยากออกเชเอมอยู่ไหนล่ะลูก เชม
นี่มุ่งมาตั้งไหนวะ
ยังไป
ไม่กลัวมันอยู่ทางนี้ไงกลัวน้องอยู่ทางนี้ไง เอออยู่นั่นแหละลูกอยู่นั่น
มามา มาแม่วันนี้อย่าไปตุ๊ดเครื่อง ไปไป มาไป
จูงไกลๆลูกจูงไกลๆ แม่หมอนทองเอาออกไปแล้วแม่หมอนทองออกไปปล่อยนะคะ
แล้วมั่งไหนมัน
อันนี้เป็นของน้องนินนะคะ ขอบคุณน้องนินนะคะ ให้มาเลี้ยงสองตัวเนาะ น้องบอกไม่ขายไม่ฆ่านะคะ น้องก็ให้มาเลี้ยงเนาะ น้องพูดว่าไม่ขายคือน้องไม่ขายจริงๆนะคะอันนี้คือน้องให้มา เสียแต่ค่ารถนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ค้าขายกันนะคะ อันนี้เป็นคำเป็นคำสัตย์ที่น้องน้องดงทองดงทองพูดไว้เนาะว่า จะไม่ไม่ค้าไม่ขายนะคะ เลี้ยงไว้ดูเนาะเลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ให้ เลี้ยงไว้ดูนะคะ น้องรักของน้องจริง ๆนะคะ ยืนยันนะคะ อันนี้คือตัวเลขของพี่เอกนะคะ น้องคำแพงนะคะ
พี่พี่เอาใส่น้ำใส่อย่าไปไกล
จะวิ่งตามเข้าไปนะ จะรีบตามเข้าไปนะ เขามีเพื่อนพอมีพอมีเพื่อนแล้วก็ติดเพื่อนนะนะคะ พอมีเพื่อนแล้วติดเพื่อนนะอยู่ห่างเพื่อนไม่ได้นะว้าวุ่นนะ <laughs> หมอนทองเป็นจ่าฝูงนะคะ ตอนนี้ หมอนทองเป็นจ่าฝูง เอาให้กินหญ้านะคะเจเอมอยู่ไหนจ้า อันนี้เป็นของ <laughs> เป็นของลูกเป็นของชบาแก้วใช่ไหม เขาลื้อลงมานะคะ <laughs> ว่าไงครับวัยรุ่น เมื่อก่อนเลี้ยงเลี้ยงวัวนมนะคะ เลี้ยงวัวนมประมาณเกือบยี่สิบกว่าตัวนะคะ ทีนี้มันเป็นโรคเนาะเป็นโรค มือปากเท้าเปื่อยอะไรคะ มือปากเท้าเปื่อยเนาะก็เลยแบบ หมดนะคะ หมด หมดแรงนะคนที่เลี้ยงก็หมดแรงเนาะ คนที่เลี้ยงก็หมดแรงนะคะ เลี้ยงไปก็เหนื่อยเนาะ เลี้ยงวัวนมมันต้องใช้แบบใช้ทุนเยอะมากนะคะ เลี้ยงวัวนมนะ
ได้ อยากได้แบบนี้เลย
จ้า แบบไหนคะ นี่คืออะไร โอ้หยอดกระปุกเหรอ ตังหนูมีไหมมีหยอดไหม
ห้าหมื่น
มีห้าหมื่นเลยทำไมหนูตังเยอะจัง
ไม่วัน
ทำไมหนูตังเยอะจังตั้งห้าหมื่น
เอาวัวออกกันจะจ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
เอานี่ก็สะบัดผมเอียงซ้ายเอียงขวาจะถ่ายรูปโอ้